เจ็บเจ็บเอ้ยดูอ๋ออ๋อดุ้งดุ้ง ผมบอกเลยดุ้ง เปิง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  เปิงเปิงโอ้ก็แบบเก็บเก็บหมด เก็บหมด นี่เลยข้างล่างเลย แยกทางอ่ะ ทางแยก อ่ะตบมุกเองด้วย ปาปาปา ดีเลย์ประมาณห้าวิใช่ครับผมไม่นาน แป๊บเดียว พี่เคยกินตังเมไหมครับไม่เคยครับผมอะไรคือตังเมครับ เฮ้ย แชมป์แล้วนะแชมป์แล้วได้ผมได้วีได้แชมป์แล้ว มามาไว้ก่อนเผื่อมีคนมาเก็บ แต่ไม่มีดีเลย์ จะดีกว่ามันมันทำไม่ได้มันต้องมีดีเลย์ดี YouTube อะ มันทำมันทำไม่ได้นะ โหของ จ้า สวยขอบคุณครับเฮ้ยรู้งานว่ะมาร์กด้วยมาร์กกระสุนด้วย เฮ้ยพอแล้วมั้งเนี่ยร้อยร้อยกว่านัดละ พี่เคยดูอนิเมะไหมครับไม่เคยครับผมผมไม่ชอบดูครับส่วนตัวไม่ชอบดูอนิเมะ ขอสักร้อยแปดสิบนัดพอ เอ้ยก่อนหนึ่งอัพเลย อัพเลยครับอัพเลยพี่มีก่อนหนึ่ง ดีเลยหนึ่งปีได้ไหมไม่ได้ครับผม มันก็เกินไปวันหนึ่งปีอ่ะ เอ้ยตอนนี้พี่มีปืนชาร์จเลยว่ะกระเป๋าหนึ่งเนาะเก็บได้น้อยใช่ครับผม แล้วเก็บกระสุนมาเสียเยอะด้วย เนี่ยเจอละ เฮ้ยขอบคุณครับน้องชาย ไว้หน้าหน้าเหนียวไปหมดแล้วไอ้เช่ยไม่อาบน้ำเลย ตั้งแต่เช้านะ ผมก็ยังไม่อาบน้ำ เน่าจัดเดี๋ยวชาเน่าใน เฮ้ยหาเป่าสองทีดิเช่ายังไม่เจอเป่าสองเลย ไปไหนดีวะ เฮ้ยวงแรกเหลือยี่สิบหกคนก็เจ๋วแล้ว รถไวจัด ก็แบบว่าพาพาคนดูแรงบวกได้อ่ะ เฮ้ยชาจากยี่สิบหกคนเลยยี่สิบเอ็ดคนอย่างไว เฮ้ยไอ้ตรงนี้มี วี เอ ติดพิษอีก เอ้าชี้ผิดเช่ พี่ชอบเล่นปืน เอ็ม พี สี่สิบ หรอครับ เปล่าครับไม่ได้ชอบครับผม มันไม่มีปืนให้เล่นเลยต้องเก็บ พี่ชอบเล่นซองครับ ซองยาว มันไม่เจอซองยาว เอ้ย อันนี้ เจอพอดี สวยสวยสวย เฮ้ย เม็ดเดียวพอ ไม่ต้องยิงเยอะ ชากระสุนเปลือง ตาย ก็ชิวๆ อืม ไม่ต้องยิงเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เม็ดเดียวพอ ตัวนี้เม็ดเดียวพอ เฮ้ย มา มาเอาก่อนสาม มาเอาก่อนสาม ในนี้มีก่อนสาม เฮ้ย ไม่ เฮ้ย ไม่แย่งกระทะกู ทิ้งเนี่ย นี่พี่ชอบเล่นเซตนี้ วี เอส กับเอ่อสอง เปล่าหรอกใช่มี skin เฮ้อ skin ใหม่อยู่ แต่ก็เบื่อ เม็ดเดียวพอใช่ครับน้อง อ่าให้ให้ว่ากูแน่นอน สัมผัสได้นี่เป็นไง ก็เดาเดาไม่เคยผิดหรอกผมครับ สิบสองคนวงแรกเคยเห็นกันนะเปล่า นี่ดูไว้เป็นขวัญตานะน้องๆ คนรถไวจัด วงแรกสิบสองคนนะก็นอนเล่นเลยอ่ะใช่ ว่าอาบน้ำรอยังได้ดิ สวยสวยไม่เดียวพอไม่เดียวพออยู่ไหนวะ เฮ้ยเจ็บเจ็บเอ้ยดูอ๋ออ๋อดุ้งดุ้ง ผมบอกเลยดุ้ง เปิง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  เปิงเปิงโอ้ก็แบบเก็บเก็บหมด เก็บหมด ไอ้ชาไม่ค่อยกระโชว์เลยว่ะไอ้ชา พี่ชอบกินขนมอะไรครับพี่ชอบกินเลครับ ชากินหมดเลยว่าเก็บสามเลยว่า เต้นแอคหน่อยละกันนะ นานๆที เก็บบทภายในหนึ่งวิเอ้ยอันนั้นก็เกินไปห้าขอห้าวิพอ โหถ้างัดงัดหัวจะหล่อมากเลยช็อตเมื่อกี้ เดี๋ยวสมองสั่งการไม่ทันสมองบอกอัดตัวไปก่อนเลย ขอขอหมวกสี่ดิชานานๆทีจะจับได้หมวกสี่ โอ้โห อะไรอะหกแล้วไงต่อพี่ คืออะไรอะหก หกแล้วก็เจ็ด โนหกแล้วก็เช็ดครับอะคืออะไรวะกูไม่เก็ตเลยใช่อะไรคือโนหกวะ เหล็กตีหนึ่งเฮียชิวๆปล่อยเลยปล่อยเลยเจอตีเนี่ยปล่อยเลยเดี๋ยวพี่ยิงเอง เก้าแล้วอะไรเก้าแล้วก็สิบ โอ้ยถ้ายิงหัวนะเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยดุ้งดุ้งล้ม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 โอ้ไอ้ชาล้มยากล้มเย็นจังวะ เอ้ย เอ้ยอ้อมตัวอ้อมตัวอ้อมตัว สวย เอาว่าเบอร์สามเป็นงานว่าเบอร์สามเป็นงานว่า เดี๋ยวพี่ไปด้วยน้องชาย ก้าวแล้วก็เดินเออ ใช่ทำไมกูไม่รู้วะ มาแล้วกูมาแล้ว มาแล้วกูมาแล้วโรนลโดไม่มีด้วย เดี๋ยวหัว โอ้กูจะยิงหัวหน่อยเห็นไหมเอ้ย เจนเจนน้องชายน้องชายน้องชายต้องใจร่มๆน้องชาย อาฮ่าปาระเบิดใส่กูไม่ได้แดกกูหรอกไอเวนมีโรนลโดครับน้องชาย ว้าว มึงจะปามาหาโคตรแม่มึงไอ้เหี้ย เฮ้ยขึ้นมาด้วยเลยไม่มีใครขึ้นมาเลยเหรอไอ้ช่ากูบอกให้ปล่อยแม่งก็ปล่อยจริงเนาะ เกินไปว่าเกินไปว่าเกินไปว่า เกินไปว่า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 เอ้า เกินโอ้ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว อีกนัดเดียวโอ้ เพื่อนจัดเลยเพื่อน เพื่อนต้องเก็บหมดแล้วเพื่อนอีกตัวละนัด สวยสองนัดไม่ตายสองนัดไม่ตาย สวยกดไลค์เลย กดไลค์เลย อีกตัวเดียวต้องเอาเอาที่หนึ่งแล้วจังหวะนี้ แชมป์แน่ใช่ครับผม ผมก็มั่นใจอย่างนั้น เฮ้ยนู่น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 เจ็บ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 นั่นแหละ เอาแม่ง ไอ้ชาเอาซองมายิงทำไมอ่ะ โอ้ได้เลยนะวิกยาเก็บซองคู่มาทำไม พี่รับแอดหน่อยได้พี่รับแอดหน่อยได้ไหมผมรับแอดทุกคนนะครับเพื่อนมาผมก็รับ แอดอะไรเฟซเหรอเฟซหรือว่าอะไร ในเกมผมรับทุกคนครับ สวยเรียบร้อยติดมุม กอดอก แชมป์แน่ เฮ้ยไม่ยิงไม่โดนได้ไงวะสวย โอ้ก็แชมป์มาครับน้องๆ
Unlucky. Feel like I'm about to blow. <laughs> Cooking up inside the stew cause we can bread and dough. Used to be like Roddy Ricch and we was down below. Yeah, I'm moving like the vessel, you be moving slow. Me and Kiwi knock it, I stay full like dominoes.
Fucking all these bitches, had to let them go. Stop tripping, she ain't yours when she with the bros. I know you jealous, but I'm sorry.